สาวอเมริกันคนนี้เธอเป็นช่างภาพที่ได้เดินทางเที่ยวรอบโลก และทำวิดีโอเพื่อค้นหาสถานที่ที่ดีที่สุด ทุกครั้งที่เดินทาง เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เธอได้พบเจอในสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ วิถีชีวิต ผู้คน อาหาร และวัฒนธรรม เธอได้ศึกษาหาข้อมูลใหม่ๆ อยู่เสมอว่าประเทศไหนที่น่าสนใจ เพื่อที่เธอจะได้เดินทางไปที่นั่น และในวันนี้เธอก็เลือกเดินทางมาที่ประเทศไทย เธอบอกว่าเมืองไทยน่าสนใจมากๆ ผู้คนใจดี อาหารอร่อย และมีบรรยากาศที่สวยงาม มันทำให้เธออยากจะเดินทางมาที่นี่ สุดท้ายแล้วเธอก็เลือกตัดสินใจบินตรงมาที่ประเทศไทย เมื่อมาถึงเธอก็ได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมาย ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน เธอไม่คิดเลยว่าเมืองไทยจะเป็นแบบนี้ ซึ่งสาวอเมริกันคนนี้เธอจะเจอกับอะไรบ้าง และเธอจะพูดถึงเมืองไทยว่ายังไง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาสาวอเมริกันคนนี้ เธอก็บอกว่าเธอเพิ่งจะเดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์ ในตอนนี้เธออยู่ที่ประเทศไทยแล้ว เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่ตัดสินใจมาสำรวจเมืองนี้ ไม่รู้ว่ามีอะไรรอให้เธอไปสำรวจบ้าง แต่มันต้องสนุกมากแน่ๆ เธอคิดแบบนั้น ครั้งแรกที่มาถึงกรุงเทพ เธอรู้สึกได้ว่าเมืองนี้มีชีวิตชีวาและคึกคักมาก บนถนนมีรถสัญจรไปมามากมาย ที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งอาหาร และสถานบันเทิงยามค่ำคืนของนักท่องเที่ยว ในระหว่างนี้เธอก็บอกว่าก่อนที่จะมาเมืองไทย เธอได้ทำการจองโรงแรมเอาไว้แล้ว มันเป็นโรงแรมที่หรูหรามากๆ แต่ราคาไม่แพง ภายในห้องนั้นสวยงามและมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบทุกอย่าง มันน่าเหลือเชื่อที่ในเมืองไทยจะมีห้องขนาดนี้ และก็ราคาไม่แพง ที่กรุงเทพแตกต่างจากสิงคโปร์มากๆ ที่นั่นห้องพักราคาแพงกว่านี้ จากนั้นเธอก็ได้ทำการรีวิวห้องพักของเธอ และบอกว่ามันเป็นห้องพักขนาดใหญ่ที่มีเตียงนอนนุ่มๆ มีโต๊ะและโซฟา นอกจากนี้ในส่วนของห้องน้ำก็ยังมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย มันหรูหรามาก ไม่คิดเลยว่ามันจะถูกขนาดนี้ และไม่เพียงแต่ห้องที่หรูหรา ที่โรงแรมแห่งนี้ก็ยังมีบาร์ที่จัดปาร์ตี้ให้กับนักท่องเที่ยวบนดาดฟ้าด้วย มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มครบ เธอบอกว่าสำหรับใครที่ชอบปาร์ตี้ พวกคุณควรจะมาพักที่โรงแรมนี้ จากนั้นในวันต่อมาเธอก็ได้เดินทางมาที่ท่าเรือ และบอกว่าในวันนี้เธอจะเดินทางไปที่ห้างไอคอนสยาม โดยการเดินทางไปที่นั่น เราสามารถนั่งเรือโดยสารไปได้ เรือจะพานักท่องเที่ยวเดินทางเที่ยวชมบรรยากาศในแม่น้ำและไปส่งที่ปลายทาง นั่นก็คือไอคอนสยาม นอกจากนี้ค่าตั๋วก็ยังมีราคาไม่แพง แค่คนละ สามสิบ บาทเท่านั้น วันนี้เธอจึงจะมาที่ท่าเรือ เพื่อที่จะเดินทางไปเที่ยวชมบรรยากาศในแม่น้ำและไปช้อปปิ้งที่ห้างไอคอนสยาม เธอตื่นเต้นมากๆ เพราะนี่เป็นการนั่งเรือครั้งแรกของเธอ จากนั้นเธอก็ได้ซื้อตั๋วและขึ้นไปบนเรือ ในระหว่างนี้เธอบอกว่ามีผู้โดยสารในเรือเยอะมากๆ เธอคิดว่ามันต้องแออัดมากแน่ๆ แต่เธอก็จะขึ้นไป เพราะเธออยากจะเห็นบรรยากาศของที่นี่ เมื่อขึ้นมาบนเรือแล้ว เธอก็ได้เห็นบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา เธอบอกว่าที่นี่สวยมาก อากาศดีไม่ร้อน สองฝั่งริมแม่น้ำมันมีตึกสูงมากมาย มันเป็นตึกที่ทันสมัย กรุงเทพเจริญมากๆ ไม่คิดว่าจะมีตึกสูงๆเยอะขนาดนี้ เมื่อเรือแล่นมาถึงที่ไอคอนสยาม เธอก็บอกว่าที่นี่มันดูทันสมัยจริงๆ แต่เธอจะไม่ลงที่ห้างแห่งนี้ เธอจะเดินทางไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งมันน่าสนใจกว่า มีสินค้าและของกินมากมาย มันทำให้เธอเปลี่ยนใจและอยากจะไปที่นั่น และในตอนนี้เรือก็ได้แล่นมาถึงที่วัดแห่งหนึ่ง เธอบอกว่าวัดนี่สวยงามมาก ที่นี่เป็นวัดริมน้ำ เราสามารถไปเที่ยวที่นี่ได้ แต่น่าจะต้องนั่งเรืออีกลำหนึ่ง เพราะเรือลำนี้ไม่จอดให้นักท่องเที่ยวลงที่วัดนี้เลย จากนั้นเรือก็ได้พาเธอเที่ยวชมบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงที่ท่าเรือ เธอบอกว่าจากท่าเรือนี้เราต้องเดินไปอีกเล็กน้อย แล้วก็จะถึงสถานที่ที่เธออยากจะไป เมื่อมาถึงที่นี่สิ่งแรกที่เธอเห็นเลยก็คือ มันมีผู้คนมากมาย น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม และอีกสิ่งหนึ่งที่เธอสังเกตเห็น นั่นก็คือร้านอาหาร ที่นี่จะมีร้านอาหารเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารตะวันตก มันน่าสนใจมากๆ และตอนนี้เธอก็หิวแล้วด้วย แต่เธอจะยังไม่กินตอนนี้ เพราะเธอจะไปเดินตลาดกลางคืน ที่นั่นมีของกินมากมาย และเธอก็จะกินที่นั่น ในระหว่างนี้เธอก็ได้เดินไปเรื่อยๆ และได้เห็นสินค้ามากมาย มันเป็นร้านขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่นี่มีแต่ชุดสวยๆ มันน่าสนใจจริงๆ ร้านแถวนี้มีของกินเยอะด้วย มีทั้งพิซซ่าและก็ร้านขายขนมปังเบเกอรี่ บรรยากาศที่นี่ก็สวยงามมาก ในตอนนี้ท้องฟ้ากำลังมืดแล้ว พวกเขาเปิดไฟประดับมากมาย ยิ่งทำให้ที่นี่มันสวยมากขึ้น จากนั้นเธอก็บอกว่า ในตอนนี้จะเดินทางไปที่ตลาดกลางคืนพระรามเก้า โดยการนั่งรถตุกๆ โดยรถตุกๆคันนี้ที่เธอจะนั่งเขาประดับไฟสวยงามมาก และรถตุกๆนั้นก็เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยด้วย เมื่อพูดถึงเมืองไทย นักท่องเที่ยวหลายคนจะนึกถึงรถตุกๆเสมอ หากใครที่มากรุงเทพจะต้องมาลองนั่งรถตุกๆ พวกเขาบอกว่ามันสนุกมากๆ แล้วเธอก็คิดแบบนั้น เธอตื่นเต้นที่จะได้นั่งรถตุกๆ จากนั้นเธอก็ขึ้นบนรถตุกๆ เพื่อเดินทางไปที่ตลาดกลางคืน เมื่อมาถึงเธอก็บอกว่าที่ตลาดแห่งนี้มีคนเยอะมากๆ และมีร้านขายของกินมากมาย มันเป็นตลาดริมถนน และเป็นสถานที่รวมตัวกันของนักท่องเที่ยว จริงๆ แล้วเธออยากจะไปตลาดที่มันเป็นตลาดชุมชนของคนไทย แบบไม่มีนักท่องเที่ยวเลย แต่มีคนแนะนำให้เธอมาที่นี่ เธอจึงได้เดินทางมาตลาดแห่งนี้ พวกเขาบอกว่าตลาดชุมชนของคนไทยไม่ค่อยดีและก็ไม่น่าไปเดินช้อปปิ้งสักเท่าไหร่ ที่ตลาดกลางคืนแห่งนี้มันดีกว่ามาก เขาถึงแนะนำเธอมาที่นี่ ดังนั้นเธอจึงเลือกมาที่ตลาดแห่งนี้ และดูว่ามันมีอะไรขายบ้าง ที่ตลาดแห่งนี้พวกเขาเปิดทุกวัน มันอยู่หลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่พระรามเก้า จากข้อมูลที่เธอรู้มา ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่เพิ่งเปิดใหม่ และมาแทนที่ตลาดรถไฟกลางคืนที่โด่งดัง ที่นี่จะมีอาหารริมทางให้เราได้เลือกมากมาย อยากกินอะไรก็สามารถซื้อได้ที่นี่ จะนั่งกินหรือซื้อกลับบ้านก็ได้ นอกจากอาหารแล้วก็ยังมีของหวานและเสื้อผ้าอีกมากมาย ตลาดแห่งนี้มันสุดยอดมากจริงๆ มีบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นตลาดที่มีชีวิตชีวามาก ผู้คนคึกคัก มีคนไทยและชาวต่างชาติ ในระหว่างนี้เธอก็ได้เดินดูสินค้าที่ตลาดต่อไปเรื่อยๆ มีหลายอย่างที่เธอสนใจ ที่นี่มีร้านอาหารที่เหมือนจะเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วย ไม่คิดเลยว่าเมืองไทยจะมีร้านแบบนี้ แล้วเธอก็เดินมาเจอกับร้านขายอาหารอีกร้านหนึ่ง เธอบอกว่าที่นี่มีคนกำลังนั่งกินอาหารอยู่ด้วย มีลูกค้าเต็มร้าน ดูเหมือนว่าร้านนี้จะอร่อย ในระหว่างนั้นเธอก็ได้เดินมาถึงร้านขายของแห่งหนึ่ง มันเป็นร้านขายของที่ระลึก เธอบอกว่าพวกเขาทำออกมาได้สวยมากๆ มันเป็นงานฝีมือที่ดีจริงๆ จากนั้นเธอก็เดินมาสะดุดตากับร้านขายอาหารทะเล กุ้งพวกนี้มันสดมากๆ และน่ากินด้วย เธอบอกว่าหากมาที่ตลาดแห่งนี้ เราจะเจอกับอาหารทะเลสดๆแบบนี้มากมาย เธอแนะนำว่าหากใครที่ชอบอาหารทะเล ควรที่จะมาตลาดแห่งนี้ ซึ่งมันมีราคาที่ไม่แพงเลย ในระหว่างที่กำลังเดินดูของกินในตลาดแห่งนี้ เธอก็ได้เห็นกับร้านขายของมากมาย ทั้งปลาเผา น้ำปั่น และร้านขายลูกชิ้น แถมยังมีร้านขายของหวานอีกด้วย กลิ่นของอาหารที่นี่มันชวนทำให้เธอหิว เธอไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี เลือกไม่ถูกเลย เพราะว่ามันมีเยอะจริงๆ และเธอก็ได้มาหยุดดูเจ้าของร้านที่กำลังทำขนม เธอบอกว่าขนมนี่น่าอร่อยมากๆ เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่อยากจะลองกิน เธอจึงได้ซื้อมาหนึ่งห่อ เมื่อได้ขนมมาแล้ว เธอก็รีวิวและบอกว่า เมื่อกี้เธอเดินผ่านร้านนี้แล้วกลิ่นมันหอมมากๆ เธอถามแม่ค้า เขาบอกว่ามันเป็นขนมเนยกรุบกรอบ และเธอก็คิดว่ามันน่าจะอร่อย จากนั้นเธอก็ลองชิมขนม เธอบอกว่ามันกรอบจริงๆ มันน่าจะเป็นมันฝรั่งทอด เมื่อกัดเข้าไปแล้วมันกรุบกรอบในปาก มันน่าสนใจมาก และอร่อยด้วย โดยรวมแล้วเธอชอบมัน เมื่อลองกินขนมเสร็จแล้ว เธอก็ได้ซื้อน้ำมะพร้าว เธอบอกว่าเธอชอบกินน้ำมะพร้าวมากๆ เมื่อได้น้ำมะพร้าวมาแล้ว เธอก็มารีวิวและบอกว่า เราเพิ่งจะได้น้ำมะพร้าวมา มันเป็นน้ำมะพร้าวปั่น เธอคิดว่ามันน่าจะมีสารให้ความหวานอยู่นิดหน่อย เพราะเธอรู้สึกว่ามันหวานเกินไป แต่เมื่อได้ลองกินแล้วมันก็อร่อยใช้ได้ มันทำให้เธอสดชื่นขึ้น จากนั้นเธอก็ได้เดินเล่นที่ตลาดแห่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ และบอกว่าตลาดแห่งนี้มันมหัศจรรย์มากๆ มีผู้คนมากมายและของกินเต็มไปหมด เธอไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกของเธอกับตลาดแห่งนี้ยังไง เอาเป็นว่ามันน่าเหลือเชื่อมากๆ ที่เมืองไทยมีแบบนี้ แม้กระทั่งบ้านเกิดของเธอที่อเมริกาก็ไม่มีแบบนี้ หากที่อเมริกามีตลาดกลางคืนเหมือนกับประเทศไทย มันคงจะดีมากๆ แต่เธอเดินทางมาถึงที่นี่ เธอก็หลงรักเมืองไทย และชอบบรรยากาศของเมืองนี้มากๆ มันมีอากาศที่ดี ผู้คนก็น่ารัก โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า พวกเขาพูดจาดีมาก คอยแนะนำเธออยู่เสมอ โดยรวมแล้วเมืองไทยนั้นดี ถือว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่ และในท้ายคลิปเธอก็ได้สรุปการท่องเที่ยวของเธอในประเทศไทยว่า ประเทศไทยทำให้เธอได้เจอในสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อน อย่างเช่นการนั่งเรือเที่ยวชมบรรยากาศริมแม่น้ำ มันเป็นอะไรที่บ้ามากๆ เธอไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน แต่เธอก็ได้มานั่งเรือที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก อีกความประทับใจหนึ่งของเธอนั่นก็คือผู้คน คนไทยเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว มันไม่เหมือนกับอเมริกา พวกเขาเนี่ยไม่ได้สนใจคุณมากขนาดนั้น แต่คนไทยไม่ใช่ พวกเขาใส่ใจนักท่องเที่ยว และเมื่อเราเดินผ่าน คนไทยก็จะยิ้มให้เราเสมอ มันเป็นอะไรที่หาไม่ได้ในอเมริกา แต่มันอยู่ที่นี่ที่เมืองไทยแห่งนี้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของสาวอเมริกัน ที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงเมืองไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ